รายงานการนิเทศกำกับติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ตอนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลางอนุสรณ์ตั้งอยู่เลขที่ 22 หมู่ที่ 12 ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 125 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการมาโนชวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางอนุสรณ์ ตอนที่ 2 ข้อมูลประเด็นนิเทศเตรียมความพร้อมวันเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ด้านที่ 1 ด้านกายภาพโรงเรียนน่าอยู่ครูสอนดีนักเรียนมีความสุข โรงเรียนบ้านโคกกลางอนุสรณ์ต้องการสร้างคุณภาพให้เกิดกับผู้เรียนโดยแท้จริง ซึ่งเกิดขึ้นจากการประสาน3มิติสำคัญเข้าด้วยกัน ได้แก่ การสร้างโรงเรียนน่าอยู่ การพัฒนาครูสอนดี และการทำให้นักเรียนมีความสุข ซึ่งแต่ละมิติมีความเชื่อมโยงและส่งเสริมซึ่งกันและกัน มิติที่ 1 โรงเรียนน่าอยู่ การสร้างโรงเรียนน่าอยู่เริ่มต้นจากสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้โดยมีห้องเรียนมาตรฐานที่สว่าง โปร่ง สะอาด มีพื้นที่เพียงพอและอุปกรณ์ครบถ้วน อาคารสถานที่มั่นคงปลอดภัยพร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้องสุขาที่สะอาดและมีอุปกรณ์ครบครัน มีอาหารกลางวันบริการนักเรียนทุกคนตามหลักโภชนาการ มีระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัยได้มาตรฐานรวมไปถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ครอบคลุมทุกมิติ ในด้านการบริหารจัดการมีการประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อกำหนดทิศทางและติดตามผล และที่สำคัญคือการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็งเพื่อร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียน มิติที่ 2 ครูสอนดี หัวใจของคุณภาพการศึกษา ครูทุกคนเป็นมืออาชีพที่สมบูรณ์ เริ่มจากการมีแผนปฏิบัติการและแผนจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจนและมีคุณภาพ การจัดเตรียมเอกสารงาน 4 ฝ่ายอย่างเป็นระบบ ซึ่งในยุคดิจิทัลครูต้องสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับการเรียนการสอน สร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้ ที่พัฒนานักเรียนให้ ฉลาดรู้ มีความรู้และทักษะ ฉลาดคิด คิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา และฉลาดทำ นำความรู้ไปใช้ได้จริง พร้อมทั้งเป็นผู้นำทางวิชาชีพที่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มิติที่ 3 นักเรียนมีความสุข เป้าหมายสูงสุดของการศึกษา นักเรียนได้รับการดูแลอย่างครอบคลุม โดยมีการติดตามนักเรียนผ่านโครงการบุรีรัมย์ Zero Dropout เพื่อลดอัตราการออกกลางคัน มีการตรวจคัดกรองสุขภาพกายและจิตใจเป็นประจำ นักเรียนต้องได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ดีและสมรรถนะตามมาตรฐาน เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีจิตสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยโรงเรียนเป็นพื้นที่แห่งความสุขของนักเรียน ด้านที่ 2 การจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV โรงเรียนเตรียมความพร้อมอย่างครอบคลุมในทุกมิติ ครูมีความเข้าใจหลักสูตรอย่างลึกซึ้งและสามารถปรับใช้ให้เหมาะกับรูปแบบการสอนทางไกล พร้อมทั้งเตรียมคู่มือการสอนและเอกสารงานธุรการให้ครบถ้วน จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรม ทั้งการจัดห้องเรียนที่เหมาะสมและการเตรียมสื่อการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสื่อ DLTV DLIT หรือแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นๆ เช่น YouTube และ Facebook ที่ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ สิ่งสำคัญที่สุดคือนักเรียนต้องได้รับการเตรียมพร้อมด้วยสื่อการเรียน ใบงานและอุปกรณ์ที่จำเป็น ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอนที่วางแผนไว้ เพื่อให้การเรียนรู้ทางไกลเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายการศึกษาตามที่ต้องการ ด้านที่ 3 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างครบวงจร การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบต่อเนื่องทุกระดับการศึกษา โดยเริ่มจากการทบทวนและพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นและจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสม โดยครูแต่ละกลุ่มสาระร่วมกันพัฒนาเนื้อหาให้ทันสมัย และตอบสนองความต้องการของนักเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความหมายและเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ด้านที่ 4 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและเตรียมความพร้อมพิซซ่า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการเตรียมความพร้อมพิซซ่าทางโรงเรียนดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการนำผลการทดสอบระดับชาติ ONET NT RT และระดับสถานศึกษามาวิเคราะห์เชิงลึก เพื่อระบุสาระการเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ต้องปรับปรุงเร่งด่วน จากนั้นแต่งตั้งคณะกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาที่ชัดเจนและมีกลยุทธ์เฉพาะ ขณะเดียวกันสถานศึกษาต้องเตรียมความพร้อมรองรับการประเมินพิซซ่า โดยให้ครูทุกคนในสังกัดได้รับการอบรมพิซซ่าออนดีมานด์และนำความรู้ที่ได้มาปรับประยุกต์ข้อสอบพิซซ่า สู่กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้จริง ด้านที่ 5 การส่งเสริมพหุปัญญาในโรงเรียน โรงเรียนพัฒนาสนับสนุนและส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างชัดเจน โดยโรงเรียนสร้างความรู้ความเข้าใจ และปลูกจิตสำนึกให้ครูตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมผู้เรียนเป็นรายบุคคลตามศักยภาพที่แต่ละคนมี จากนั้นดำเนินการประเมินผลและติดตามผลการคัดกรองพหุปัญญาของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันและสุดท้ายรายงานผลการคัดกรองพหุปัญญาของผู้เรียนในระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ด้านที่ 6 การส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนจัดหาสื่อการอ่านและนวัตกรรมการอ่านที่มีคุณภาพให้เพียงพอและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลายและน่าสนใจ เช่นมุมรักการอ่าน เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการอ่านและกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจในการอ่าน โดยมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และจัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อให้ทราบถึงผลการดำเนินงาน และปัญหาอุปสรรคเพื่อการปรับปรุงแก้ไขดำเนินการคัดกรองการอ่านนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ครบทุกคน เพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน และระบุนักเรียนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือพิเศษ สุดท้ายรายงานผลการคัดกรองการอ่านในระบบ EMI ด้านที่ 7 การจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกกลางอนุสรณ์จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กโดยใช้กระบวนการ Active Learning ที่ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติและสำรวจด้วยตนเอง พร้อมทั้งบูรณาการกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อปลูกฝังความสนใจในวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เยาว์วัย และมุ่งเน้นให้เด็กอนุบาลปีที่ 3 สามารถอ่านแม่กอกาได้เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมการพัฒนาทักษะทางสมองให้กับเด็กทุกคนผ่านกิจกรรมที่กระตุ้นการคิด การแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ พร้อมทั้งเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยโดยใช้คู่มือ DSPM ควบคู่กับการประเมินตามแบบอบ 02/03 เพื่อติดตามและประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบ และส่งเสริมสมรรถนะทางกายตามคู่มือของกรมพลศึกษาเพื่อให้เด็กมีร่างกายที่แข็งแรง และพัฒนาการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมตามวัย ด้านที่ 8 การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบ OBEC Learning ให้ได้อย่างน้อยระดับขั้นพื้นฐาน DC 1 ถึง DC 3 เพื่อเป็นฐานสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งมีแนวทางการบูรณาการเทคโนโลยี AI ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ส่งเสริมทักษะการอ่านและจัดการเรียนรู้ที่ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ โดยนำนโยบาย โรงเรียนน่าอยู่ครูสอนดีนักเรียนมีความสุข ภายใต้องค์กรคุณภาพ Smart BR1 ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม และมีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทราบความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคเพื่อการปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านโคกกลางอนุสรณ์ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้